สวัสดีครับ นี่เอาไปสวน สวนที่บ้านเนี่ย เขาต้องเนี่ย หัว ป้องกันคนเนี่ย มันไม่ใช่ป้องกันงัวไม่ใช่ป้องกันควาย เอ่อป้องกัน อ่า หมู แต่เนี่ยมันป้องกันคนเนี่ยป้องกันคน เพื่อบ่ให้คนไปลักเอี้ยไปขโมยเอี้ย ที่สวน พอเด้อ เนี่ย มาทั่วมาทั่วก็เก็บไปหมดแล้ว อ่า เหลือแต่ต้นมันนะ เหลือน้อย เหลือน้อย นี่ข้าวโพด ข้าวโพดสาลี นี่ผักเตา เออ เขาก็ปลูกเหมือนอยู่บ้านเขาน่ะอยู่เมืองไทยเมืองลาวน่ะ ไม่ได้ครับเราต้องทำไอ้ รั้ว ป้องกันคนไม่ให้คนเข้าไปเก็บ ไม่ให้เขาไปลักหรือว่าขโมย ไอ้สวน ข้างบ้าน ไอ้นี่ เราต้องปลูก ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้ก็ต้องไม่ปลูกก็ต้องซื้อ ต้องปลูกนิดๆหน่อยๆไม่ปลูกมาก แดดร้อน <coughs> ข้าวโพดก็ไม่งามเท่าไหร่ไม่ ไอ รู้จักไอรู้จักไอ้ดอกนี้ป่ะต้นไอ้ดอกเนี้ยอยู่บ้านเราเราไปเก็บอยู่ที่ทุ่งนา คนที่มีไร่ก็ไปเก็บอยู่ไร่ เขาทำไร่ ก็ไปเก็บอยู่ไร่ไอ้นี่บ้านที่นี่เราต้องเอาดอกมันเอาเอาดอกมาจากเมืองลาวแล้วก็มาจากเมืองไทยก็ปลูก ถ้าไม่ปลูกไม่ได้ไม่มีกิน ก็ต้องปลูก ดอกแน่ ดอกไม้ ดอกไม้สวย <coughs> ดอกไม้ แดดร้อนมากวันนี้ แปดสิบกว่า ไอ้ติ๊กแปดแปดสิบห้ามั้งแปดสิบห้า ร้อน เนี่ย ปลูกผัก อยู่ข้างบ้านแต่ว่าต้องทำรั้วถ้าไม่ทำไม่ได้ ไอ้คนค่อย ลักไปขโมยตอนกลางคืน ที่เราไม่เห็นตอนกลางคืนตอน เรานอนแล้วเขามาลัก นี่ ผักชี